ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่นขับขี่ปลอดภัย 365 วันค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่นขับขี่ปลอดภัย 365 วันซึ่งจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนเพื่อให้เป็นกรอบแนวทางปฏิบัติขับเคลื่อนกลไกด้านความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องค่ะพร้อมทั้งได้ประกาศเป็นวาระสำคัญในการขับเคลื่อนการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จัดทำพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือหรือว่า MOU ค่ะขับเคลื่อนป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนขอนแก่นปีพุทธศักราช 2566 ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐส่วนราชการภาคเอกชนและองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกค่ะในการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยและบังคับใช้กฎหมายนะคะมุ่งเน้นการลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะตามมาตรการ 10 ข้อหาหลักการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรค่ะหรือว่าจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนเครือข่ายนะคะลดอุบัติเหตุทางถนนและหน่วยงานอื่นๆค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้กำหนดให้ทุกสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะดำเนินการพร้อมกันทุกพื้นที่ทุกอำเภอโดยวันนี้ก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนค่ะพร้อมมอบหมวกกันน็อกเนี่ยให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกอีกด้วยค่ะ
คุณพี่ตำรวจนี่ใจดีมากเลยนะคะวันนี้มีการแจกหมวกกันน็อกด้วย
ค่ะ
สำหรับใครที่ลืมหยิบหมวกกันน็อกออกจากบ้าน
ค่ะก็เป็นการว่ากล่าวตักเตือนในช่วงแรกก่อนค่ะ
ค่ะ